ยโสธรเมืองบั้งไฟโก้ แตงโมหวาน ม้อนขวานผ้าขิด แหล่งผลิตข้าวหอมมะลิ ขอเชิญทุกท่านติดตามรับฟังรายการ ผู้ว่ายโสธรพบประชาชน สื่อสารให้ความรู้สร้างสุขสู่ชาวยโสธร โดยนายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร
สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับรายการผู้ว่ายโสธรพบประชาชนโดยกระผมนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรบันทึกเทปในวันพฤหัสบดีที่ 1 กันยายน 2565 แล้วก็จะนำไปเผยแพร่ทุกวันศุกร์และวันอาทิตย์ทางสวทยโสธรเวลา 9:15 น.ถึง 9:30 น.ทางเพจและ YouTube สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดยโสธรเครือข่ายวิทยุหอกระจายข่าวประจำหมู่บ้านเสียงตามสายผลิตโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดยโสธรนะครับวันนี้ก็คงจะมีประมาณ 5 เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกนั้นก็จะเป็นกิจกรรมการมอบทุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่มสืบเนื่องจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีได้ทรงพระเมตตาประทานทุนสนับสนุนสำหรับเด็กออทิสติกและเด็กพิการที่มีฐานะยากจนทั่วประเทศตั้งแต่ปีการศึกษา 2550 เป็นต้นมาโดยได้เสด็จประทานทุนด้วยพระองค์เองให้กับเด็กพิการในกรุงเทพมหานครเพื่อให้ผู้ปกครองนำไปพัฒนาบุตรหลานให้ได้รับการพัฒนาสมรรถภาพและการศึกษาที่ตรงกับความต้องการจำเป็นพิเศษเฉพาะบุคคลซึ่งในปีนี้นะครับจังหวัดยโสธรได้จัดพิธีมอบทุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่มปีการศึกษา 2565 ในวันที่ 29 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับที่ศูนย์การศึกษาพิเศษอำเภอเมืองยโสธรโดยมีกระผมนายชลธียังตรงผู้ว่าการจังหวัดยโสธรเป็นประธานพิธีมอบทุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่มปีการศึกษา 2565 มีผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดยโสธรผู้แทนนายกเหล่ากาชาดจังหวัดยโสธรสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดยโสธรสมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดยโสธรในอำเภอเมืองยโสธรผู้แทนหัวหน้าส่วนราชการนายกเทศมนตรีตำบลตาดทองผู้ปกครองครูนักเรียนเข้าร่วมพิธีที่ศูนย์การศึกษาพิเศษนะครับซึ่งในปีนี้มูลนิธิคุณพุ่มโดยทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีองค์ประธานทุนมูลนิธิคุณพุ่มได้ประทานทุนให้แก่เด็กออทิสติกและเด็กพิการของจังหวัดยโสธรจำนวน 105 ทุนทุนละ 5,000 บาทเป็นเงิน 525,000 บาทก็เป็นขวัญกำลังใจแก่เด็กพิการและครอบครัวซึ่งต่างสำนึกในพระกรุณาธิคุณและสัญญาว่าจะนำทุนที่ได้รับครั้งนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่าสูงสุดต่อไปเรื่องที่2นะครับก็จะเป็นกิจกรรมดีๆเช่นกันโดยทางชมรมแม่บ้านมหาดไทยนะครับเป็นโครงการที่จะต่อเนื่องสืบเนื่องจากโอกาสวันสถาปนากระทรวงมหาดไทยครบ 130 ปีในปี 2565 นี้นะครับซึ่งจังหวัดยโสธรนั้นก็มีการกำหนดแนวทางในการพัฒนาเร่งด่วนในการมุ่งเน้นการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยให้อำเภอเก็บข้อมูลรายละเอียดให้ตรงกับความต้องการของครัวเรือนแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้องนะครับก็พบว่าหนึ่งในปัญหาคุณภาพชีวิตส่วนหนึ่งของครัวเรือนที่มีฐานะยากจนคือเด็กนักเรียนไปโรงเรียนขนาดเล็กมีปัญหาในการเดินทางไปโรงเรียนบ้านอยู่ห่างไกลแล้วก็ขาดพาหนะนะครับในโอกาสสถาปนากระทรวงมหาดไทยครบ 130 ปีนะครับเพื่อน้อมรำลึกคุณูปการอเนกอนันต์ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพองค์ปฐมเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยจังหวัดยโสธรโดยชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดยโสธรจึงได้จัดโครงการ 130 ปีกระทรวงมหาดไทยช่วยน้องไปโรงเรียนจังหวัดยโสธรโดยดำเนินการมอบรถจักรยานจำนวน 130 คันให้แก่นักเรียนที่มีฐานะยากจนในโรงเรียนขนาดเล็กในพื้นที่ทั้ง 9 อำเภอของจังหวัดยโสธรนะครับก็จะแบ่งเป็นอำเภอเมืองยโสธรอำเภอละนกทาอำเภอละ 17 คันอำเภอกุดชุมคำเขื่อนแก้วมหาชนะชัยอำเภอละ 16 คันอำเภอไซมูลอำเภอป่าติ้วไทยเจริญและเขาวังอำเภอละ 12 คันนะครับรวมทั้งสิ้น 130 คันรวมเป็นเงินประมาณ 200,000 บาทเศษนะครับซึ่งชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดยโสธรชมรมแม่บ้านมหาดไทยของอำเภอทั้ง 9 อำเภอและภาคีเครือข่ายจะได้ดำเนินการส่งมอบรถจักรยานให้แก่นักเรียนที่มีฐานะยากจนในโรงเรียนขนาดเล็กในพื้นที่ทั้ง 9 อำเภอของจังหวัดยโสธรในระหว่างวันที่ 1 ถึง 30 กันยายน 2565 นี้ครับเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจรวมทั้งให้ลูกหลานนักเรียนได้มีจักรยานเป็นยานพาหนะในการเดินทางไปโรงเรียนนับเป็นการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของสมาคมแม่บ้านมหาดไทยชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดยโสธรตลอดจนภาคีเครือข่ายในการช่วยเหลือประชาชนชาวจังหวัดยโสธรให้มีคุณภาพชีวิตและมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นต่อไปเรื่องที่ 3 นะครับเป็นเรื่องสาระน่ารู้เกี่ยวกับพระราชบัญญัติพืชกระท่อมพ.ศ. 2565 ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 27 สิงหาคม 2565 ที่ผ่านมาโดยกฎหมายให้นิยามใบกระท่อมหมายความถึงใบของพืชกระท่อมและให้รวมถึงน้ำต้มใบของพืชกระท่อมและสารสกัดที่ได้จากใบของพืชกระท่อมโดยสาระสำคัญของกฎหมายครอบคลุมการขออนุญาตการนำเข้าส่งออกใบกระท่อมการพักใช้และเพิกถอนใบอนุญาตการคุ้มครองบุคคลซึ่งอาจได้รับอันตรายจากการบริโภคใบกระท่อมและการป้องกันการใช้ใบกระท่อมในทางที่ผิดบทกำหนดโทษนะครับจึงขอให้พี่น้องประชาชนศึกษากฎหมายเพื่อให้การใช้ใบกระท่อมพืชกระท่อมเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับขออนุญาตยกตัวอย่างบางมาตราในพระราชบัญญัติพืชกระท่อมพ.ศ.
2565 ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ อย่างเช่นในมาตรา 3 การใช้ใบกระท่อมเป็นวัตถุดิบหรือส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์สมุนไพรตามกฎหมายว่าด้วยผลิตภัณฑ์สมุนไพรยา ตามกฎหมายว่าด้วยยา อาหาร ตามกฎหมายว่าด้วยอาหาร เครื่องสำอาง ตามกฎหมายว่าด้วยเครื่องสำอาง หรือผลิตภัณฑ์อื่นใดตามที่กฎหมายเฉพาะบัญญัติไว้ รวมถึงการนำเข้าส่งออกการขายและการโฆษณาซึ่งผลิตภัณฑ์ดังกล่าวให้เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยการนั้น เว้นแต่กรณีที่บัญญัติไว้ในหมวด 5 การคุ้มครองบุคคลซึ่งอาจได้รับอันตรายจากการบริโภคใบกระท่อม และการป้องกันการใช้ใบกระท่อมในทางที่ผิดนะครับ มาตรา 10 ผู้ใดประสงค์จะนำเข้าหรือส่งออกใบกระท่อมต้องได้รับใบอนุญาตจากผู้อนุญาต ซึ่งหมายถึงเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด หรือผู้ซึ่งเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดมอบหมายนะครับ มาตรา 24 นะครับ ห้ามผู้ใดขายใบกระท่อมหรืออาหารตามกฎหมายว่าด้วยอาหารที่มีใบกระท่อมเป็นวัตถุดิบหรือส่วนประกอบแก่บุคคล ดังต่อไปนี้ 1. บุคคลซึ่งมีอายุต่ำกว่า 18 ปี 2. สตรีมีครรภ์ 3. สตรีให้นมบุตร 4. บุคคลอื่นใดตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขร่วมกันประกาศกำหนด มาตรา 25 นะครับ ห้ามผู้ใดขายใบกระท่อมในสถานที่โดยวิธีการหรือในลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่ง ดังต่อไปนี้ 1. สถานศึกษาว่าด้วยตามกฎหมายการศึกษาแห่งชาติ 2. หอพักตามกฎหมายว่าด้วยหอพัก 3. สวนสาธารณะสวนสนุกสวนสัตว์ 4. ขายโดยใช้เครื่องขาย 5. ขายในสถานที่โดยวิธีการ หรือในลักษณะอื่นใดตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขร่วมกันประกาศกำหนดนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างซึ่งก็จะเห็นได้ว่าการใช้พืชกระท่อมนั้นนะครับหรือว่าการขายก็ตามก็ต้องมีบทบัญญัติที่มีข้อห้ามต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับว่าการใช้หรือว่าการจำหน่ายครับก็จะมีข้อกำหนดไว้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปครับในเรื่องที่4นะครับสืบเนื่องจากปี 2565 นั้น จังหวัดยโสธรก็ได้จัดงานครบรอบการสถาปนาจังหวัดยโสธรครบ 50 ปีนะฮะซึ่งเราเรียกว่าสถาปนาจังหวัดยโสธรครบ 50 ปีสออน 50 ปีศรียโสธรซึ่งเราก็มีกิจกรรมที่ผ่านมาหลายๆกิจกรรมนะครับแล้วก็มีกิจกรรม 50 ความดี 50 ปี จังหวัดยโสธรนะครับในช่วงเดือนกันยายนนี้ครับทางจังหวัดยโสธรก็ได้กำหนดจัดงานแสดงผลงานการดำเนินงานสำคัญของจังหวัดเนื่องในโอกาสจัดงานสถาปนาจังหวัดยโสธรครบ 50 ปี ในระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 กันยายน 2565 ที่บริเวณสถานที่ท่องเที่ยววิมานพญาแถนอำเภอเมืองยโสธรเพื่อเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานของทุกภาคส่วนในพื้นที่จังหวัดยโสธรที่ได้ทุ่มเทมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนายกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนได้อย่างสำลิดผลในทุกมิตินะครับโดยได้แต่งตั้งคณะกรรมการจัดกิจกรรมมีผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานกรรมการรองผู้ว่าท่านเป็นรองประธานหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนเป็นกรรมการแล้วก็มีหัวหน้าสำนักงานจังหวัดเป็นกรรมการและเลขานุการนะครับกำหนดรูปแบบการจัดงานนะครับชื่อการจัดงานก็คือ ม่วนซื่นออนซอนสะออน 50 ปีศรียโสธร โดยมีธีมงานคือ 5D นะครับ คนดีชีวิตดี สังคมดี เศรษฐกิจดี และสิ่งแวดล้อมดี การจัดงานนั้นก็จะดำเนินการนะครับ โดยวันที่ 9 กันยาก็จะมีกิจกรรมการแสดงนะครับของชมรมสุขภาพเทศบาลเมืองยโสธร ชมรม To Be Number One ของจังหวัดยโสธรแล้วก็อำเภอสถานศึกษาต่างๆนะครับ แล้วก็มีการแถลงข่าวของส่วนราชการรับชม VTR แสดงผลงานของจังหวัดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็เป็นพิธีมอบโล่ประกาศกิตติคุณ คนดี 50 ปีศรียโสธรจำนวน 49 ท่านนะครับ วันที่ 10 กันยายนก็จะมีการประกวดวงดนตรีสากลของเยาวชน ร่วมใจต้านภัยยาเสพติดตามแผนปฏิบัติการ 50 ตำบลมั่นคง พื้นที่ปลอดภัยยาเสพติด จังหวัดยโสธร 2565 อันนี้ก็คงจะมีทั้งวันเลยนะครับ เพราะมีการประกวดวงดนตรีหลายวงมากเลยนะครับ น่าจะเกิน 10 วงขึ้นไปนะครับ วันที่ 11 กันยายนนะครับ ก็จะมีกิจกรรมซึ่งทางหอการค้าจังหวัดยโสธรก็ได้ดำเนินการเป็นเจ้าภาพในเรื่องของการประกวดลาบยโสนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นของดีของยโสธรอีกอย่างหนึ่งก็คือลาบยโส มีการประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง การประกวดเป่าแคนนะครับ อันนี้กิจกรรมนี้ก็คงจะมีทั้งวันเช่นเดียวกันนะครับนอกนั้นก็จะมีกิจกรรมอื่นๆนะครับที่ดำเนินการทั้ง 3 วัน ก็คือการแสดงกิจกรรมนิทรรศการผลงานของส่วนราชการ การจำหน่ายสินค้าโอท็อปการแสดงของกลุ่มส่งเสริมสุขภาพในเทศบาลเมืองยโสธรนะครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดยโสธรและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ มาชมชิมช็อปมาร่วมให้กำลังใจผู้เข้าประกวดหน่วยงานทุกภาคส่วนนะครับแล้วก็ให้กำลังใจส่วนราชการหน่วยงานต่างๆนะครับเนื่องในโอกาสจัดงานสถาปนาจังหวัดยโสธรครบ 50 ปี ภายใต้ชื่องานม่วนซื่นออนซอนสะออน 50 ปีศรียโสธรระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 กันยายน 2565 ณ บริเวณสถานที่ท่องเที่ยววิมานพญาแถน อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับเรื่องต่อไปครับเป็นเรื่องเตือนนะครับพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำนะครับ ก็มีคำเตือนมาจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำด้วยนะครับ ว่าในช่วงนี้เนี่ยนะครับ ก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำล้นตลิ่งนะครับ แต่ว่าในภาพรวมนะครับต้องเรียนว่าเรามีอ่างเก็บน้ำ3แห่งนะครับ แล้วก็มีเขื่อน1แห่งก็คือเขื่อนยโสธรส่วนอ่างเก็บน้ำแล้วก็มีอ่างเก็บน้ำห้วยลิงโจนอ่างเก็บน้ำห้วยสะแบก แล้วก็อ่างเก็บน้ำห้วยโพงนะครับ ซึ่งสถานการณ์อ่างเก็บน้ำทั้ง3แห่งก็อยู่ในสภาพที่ทรงตัวสามารถรองรับได้ แต่ว่าในส่วนของเขื่อนยโสธรในปัจจุบันเนื่องจากว่าเราก็ต้องรับน้ำที่อยู่มาจากทางเหนือนะครับ เหนือของจังหวัดยโสธรนะครับ พี่น้องประชาชนก็อาจจะได้รับความเดือดร้อนอยู่ในเรื่องของพื้นที่การเกษตรนะครับ เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องรับทราบแล้วก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ จังหวัดยโสธรก็ได้ดำเนินการเตรียมการป้องกันนะครับ แล้วก็เตรียมพร้อมรองรับ ไม่ว่าจะเป็นการอบรมเครือข่ายอาสาสมัครเตือนภัยมิสเตอร์เตือนภัยนะครับ มีการจัดประชุมคณะกรรมการกองอำนวยการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะครับ มีการฝึกซ้อมการป้องกันบรรเทาสาธารณภัย ที่ศูนย์บัญชาการจังหวัด ศูนย์บัญชาการอำเภอ ซักซ้อมแนวทางการประสานงานการปฏิบัติต่างๆนะครับ แล้วก็ทางกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยก็มีการติดตั้งกล้อง CCTV จำนวน1แห่ง เพื่อเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำในพื้นที่ณบริเวณสวนสาธารณะบุงน้อยบุงใหญ่เขตเทศบาลเมืองยโสธรนะครับ แล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ทางน้ำของอำเภอและจังหวัดควบคู่ไปกับการสร้างความเข้าใจของพี่น้องประชาชนนะครับ ก็ถ้าหากว่ามีเหตุด่วนนะครับ ก็แจ้งเหตุที่สายด่วนปภ1784 นะครับ ต้องระมัดระวังภัยที่เกิดจากช่วงหน้าฝน ไม่ว่าจะเป็นจากอุบัติเหตุจราจร ภัยจากฟ้าผ่า ภัยจากสัตว์มีพิษ หรือไฟฟ้ารถลัดวงจรนะครับ ถ้าเกิดเหตุภัยต่างๆ ก็สามารถแจ้งได้ที่กำนันผู้ใหญ่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อำเภอในพื้นที่ของท่าน เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะได้เร่งลงไปช่วยเหลือท่านอย่างทันท่วงทีนะครับ หรือประสานมาได้ที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยโสธร 045712244 หรือสายด่วนปภ1784 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับสำหรับวันนี้รายการผู้ว่ายโสธรพบประชาชนก็หมดเวลาแล้วครับ พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ